สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิพามาจัดสวนเมียนสวน ย้าย กระถาง เอากระถางออกมันหลายปีแล้ว กระถางดอกโป๊ยเซียน สิเอาโป๊ยเซียนไปปลูกหน้าบ้าน ข้อยก็เลยถ่ายมื้อนี้อากาศดี แล้วหลังจากเฮ็ดนี่แล้วก็สิไป กา สสบ่ อีหยังนะ กาผู้แทนหรือสสนี่ล่ะ ของหมู่บ้านนะนะพี่น้อง ของอำเภอ ของจังหวัดอีหยังสินะ บัดนี้ตอนนี้ก็แต่เช้าประมาณ 6 โมงกว่าๆ เอ้ย 7 โมง 7 โมง 15 พี่น้อง ของวันที่ 28 บ่ วันเสาร์นำ นั่นล่ะ เดี๋ยวข้อยสิพามาเบิ่ง ข้อยสิเปลี่ยนเอากระถางอันนี้ลง กระถางดอกไม้ลง เพราะว่าอยู่นี่ ทั้งพี้ข้อยสิบ่เอาแล้ว ข้อยสิเฮ็ดสวนแบบสวนหย่อมน้อยๆนะพี่น้อง ข้อยสิบ่เอาสวนหย่อมใหญ่ เพราะว่าถ้าเอาสวนหย่อมใหญ่แล้วมันบ่อันนั้นนะ ข้อยก็สิขุดโป๊ยเซียนข้อยนี่ไปปลูกหน้าบ้าน ข้อยก็สิสับเพิ่นซะก่อน ข้อยปลูกไว้นี่ 3 ปีแล้วพี่น้อง ในกระถาง แต่ว่าข้อยสิเอาออกจากกระถางไปลงขี้ดิน เอาไปไว้หน้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ มิฉะนั้นมันสิอันนั้นน่ะนะ ข้อยก็เฮ็ดของข้อยประจำสิล่ะ ผัวข้อยบ่ได้ซอยข้อยดอก ข้อยเป็นคนขยันพี่น้อง เป็นคนหมั่น คนดู ดูโพดดูโพย ว่าเพิ่น อันนี้ข้อยก็สิเอาออกซะก่อน เปลี่ยนอยู่ประจำล่ะพี่น้อง ออกกำลังกายเนาะ ปลูกต้นไม้ไว้ให้ชาติบ้านเมืองเฮา เฮาอยู่เฮาก็เฮ็ด เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นคนแล้วก็เฮ็ดตั๊วเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ข้อยก็สิสับเอาอันนี้ออก ข้อยก็สิเอาอันนี้ออก เอ้ย กระถาง เจาะเพิ่นซะก่อนจักหน่อย มันจั่งออกง่าย มันแน่นเด้พี่น้อง มันหลายปีมันก็แน่น ฮากมันหลาย แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้อันนั้นดอก เพิ่นก็บ่ได้อิหยังล่ะ เดี๋ยวข้อยสิเอาหยับมา นี่ ข้อยสิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะประจำพี่น้อง บ่ได้ยากดอกว่าเธอสิเอาออกยากบ่ ข้อยก็เฮ็ดของข้อยประจำ โอ้ แน่นเติบอยู่ตั๊วล่ะ เอาเสียมมาแซะอีก มันแน่น เว้ย มันมาสิยาก นี่ เซาะ เซาะเพิ่น ตบดากเพิ่นนำ โอ้ย กระถางแตกซ้ำพี่น้อง แตกซ่างมัน น้ำมันจั่งออกดี เอ้ย คือคักแท้วะ แน่นจุดเลยพี่น้อง แน่นจุดจัดเลยบ่ บุ้ย เราคือคักแท้ว่ะ พ่อใหญ่นี่เรา อันนี้หลายว่ะ ตอนแรกว่าสิบ่เอาออกดอก มันคนมักเฮ็ด เฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็อยากเอาออกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มาแล้วก็ โอ้ย บ่ธรรมดาละเพิ่น โอเค แม่นล่ะ ยิบ นี่ มาสิยากพี่น้อง เอากระถางมาไว้ ตัว ไว้ปลูกแนวอื่น ที่ของ ที่เพิ่นบ่เป็นหนาม อันนี้ก็แกะนี่ออกเลย แกะขี้ดิน อันนี้มีแต่ขี้ม้าล้วนๆเนี่ยพี่น้อง เอาใส่เพิ่น ขี้ม้าล้วนๆ แกะออก ไปปลูกหน้าบ้าน อันนี้หลังบ้านพี่น้อง นี่ เพิ่นก็บ่ได้มีอีหยังหลายดอก แดดกำลังอ่อนๆ พอดี ที่ข้อยใส่เสื้อแขนยาวเพราะหยัง มันก็มียุงนำแน่ มีแมงนำแน่นะ ข้อยก็เลยบ่อยากให้มันกัดข้อย ข้อยก็เลยป้องกันไว้ จั่งซั้นข้อยก็บ่ใส่ดอกพี่น้อง อุ้ย หัวนี่ใหญ่แฮงกอนี่ กอนี่ ใหญ่หลาย ใหญ่หลายพี่น้อง แล้วล่ะ แค่นี้ เดี๋ยวข้อยก็สิแบกไปที่บ้าน เอ้ย บ่ธรรมดาเด้อนี่เด้อ พุ้นน่ะพี่น้อง ข้อยก็สิบ่ทันได้เอาไปดอก เพราะว่าข้อยต้องเฮ็ดคลิปนี้ให้มันแล้วก่อน ยามข้อยแล้วข้อยจั่งสิไปถ่ายว่า อันข้อยอันนั้นมา มันอยู่หน้าบ้านพุ้นเนาะ ข้อยมันเฮ็ดบ่เก่งพี่น้อง เฮ็ดส่ำเจ้าของเฮ็ดได้นะ บ่เก่งปานใด แต่ว่ามันจักนาทีจักชั่วโมงแล้วบ่ เดี๋ยวก็สิเอากระถางนี่ลงนำ กระถางนี่ดอกนี่สีชมพูงามแท้เด้พี่น้อง อีนางงามงาม อีหล่า ลูกสาวหล่า อันสีชมพู อ่องตองแหละ หมอนี่ เดี๋ยวเขาสิเอาออกให้มันหมดเนาะพี่น้องเนาะ บาดหมู่นี้ข้อยก็สิปลูกของต้นน้อยๆ นี่แหละ เห็นบ่ มันก็สิเอาลงติบัด เอาลง เอาลง เอาลงไปใส่ล่ะ สิเอาลงมานี่ตั๊ว สิเอาลงไปใส่ นี่ ยึบ ได้ แค่นี้ เฮ้ย คักหลาย โอ้ย เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย แต่มันดีหลาย อันนี้อันนั้นดอก อันเขาพันสายไฟ อันนี้ แล้วก็เอามาตั้งนี่ เดี๋ยวข้อยสิล้าง ล้างแล้วข้อยสิเอาไปตั้งปลูกต้นไม้ข้อย ล้างดีๆ สิเอาตั้งตามปูนซีเมนต์บัด เอาต้นไม้มาตั้ง เพิ่นงามๆ ตั๊ว อีนางนี่ก็ นี่เพิ่นบ่ได้อยู่นำกันเป็นกอดอกพี่น้อง เพิ่นแยกกันอยู่ อันนี้เพิ่นแยกกันอยู่ เนาะ ข้อยก็หันดากใส่กล้องเสย เขาบ่อยากเบิ่งดอกดากแม่ใหญ่เอ้ย ว่าติ บ่เบิ่งก็สิหันเนี่ย ทางพี้ละให้เบิ่ง นี่ อันนี้เพิ่นข้อยเอาใส่เป็นกิ่งเนาะ มันพอได้ เพิ่นบ่ได้แตกกิ่งหลายนะพี่น้อง แตกกิ่งหน่อยๆ เพิ่นก็เลยกอบ่ใหญ่นะ เออ คักหลาย อ้าว เทลง <coughs> อึ๊บ โอ้ แม่ใหญ่นี่ ลาวแข็งแรงบ่ค่อยเด้นี่ แม่ใหญ่จิตตานี่ ลาวแข็งแรงบ่ค่อย แรงเยอะ แฮงความแฮง แฮงเฮามันหลายนี่ล่ะ ความต้านทานเฮามันหลายนะพี่น้อง มันกำลังหลายว่าซั่นเถาะ โอ้ย เกิดมาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนโลดเนาะ กินข้าวกับปลาดงปลาแดก กับเกลือ มันสิบ่แข็งแรง มันอยู่ไสได้วะ ข้อยก็งึดคือกัน เนี่ย นี่ ได้แล้วเด้อ เด้อ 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 อันนี้มันเป็นกอเดียวกันพี่น้องนี่ กอเดียวกัน งามสีชมพู สวยหลายพุ้น เห็นบ่ ข้อยก็สิเอาไปปลูกหน้าบ้าน นั่นละ ก็ว่าสงสัยอันคลิปนี้สิเอาไว้ส่ำนี่ก่อนเด้อ ข้อยว่า อันนี้ก็อีกดอกหนึ่งตั๊วนี่ ดอกน้อยๆ ของเพิ่นฝอยๆ นะ ของเพิ่น ยังวะ นี่ล่ะพี่น้อง งามบ่ สวยสวยสวย ข้อยสิได้พอแล้วเด้อ คลิปนี้เด้อ มันสิยาวพี่น้อง ถ้ามันยาวแล้วมันบ่มีไผสิเบิ่งอะนะ เฮ็ดคลิปน้อยๆ จ่อยๆ ไป 3 นาที 4 นาที เอาพอเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ 9 นาที อุ้ย บ่ไหว บ่ไหว ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย See you bye ถ้ามักก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นางนำแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจ สิได้เฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆ สิได้เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบาย See you bye.